ขบวนแรกเป็นขบวนคำขวัญตำบลบ้านพลวง ตำบลบ้านพลวงเขมรถิ่นไทยนะครับผม
ผู้ถือป้ายทั้งหมด12 ท่านนะคะ โดยทั้งหมดนั้นเป็นพนักงานของอบต.บ้านพลวงและเยาวชนของตำบลบ้านพลวงทุกท่านนะคะ ถัดมาเป็นขบวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ
เอกลักษณ์ของตำบลบ้านพลวงนั่นก็คือปราสาทหินบ้านพลวง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลบ้านพลวงและเป็นโบราณสถานที่เล่าขานสืบต่อกันมาในตำนานตำไรซอเนียงตวนสตราถึงประวัติความเป็นมาของปราสาทหินบ้านพลวงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีและยังมีการละเล่นพื้นบ้านมีการรำตรุษสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ชาวตำบลบ้านพลวงได้สืบทอดกันมา และนอกจากตำบลบ้านพลวงของ
វាក្តៅ
ตำบลบ้านพลวงของเรา
ស្រី អើយកែប្រាំង វាក្តៅ
ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว
ក្តៅ ជើងពីអូន ស្រី ពី អូន ក្តៅ ជើងពី អូន ស្រីស្រីអើយនាងអើយណ បង
ดินน้ำป่าของครั้ง ครั้งที่ 1 ในปีพ.ศ. 2561 ได้รับรางวัลประเภทชุมชนธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องตามวิถีเขมรถิ่นไทย
បើមីន យោ បងអើយនាង អង ក៏ ស្រីវើយនាង ខាងបើមីនយោនាងអើយណបងពោស្រីវើយខ្លាចក្រុមវាខំចង្កែនាងអើយណ បង ពោ ស្រីវើយ ខ្លាចក្រុមវាខំ
ลำดับต่อไปนะคะเป็นขบวน นางรำและเครื่องเสียงพร้อมวงมโหรีนะคะ
ចង្កែ
นำแสดงโดยชาวตำบลบ้าน
นางหงาชุมพลกำนันตำบลบ้านพลวงและสมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลบ้านพลวงทุกคนณโอกาสนี้ขอทุกท่าน รับชมรับฟังของ รำตรุษสงกรานต์ของตำบลบ้านพลวงณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ជើងជឿន วานอรูปัง ตรโยนโยนเวยชา รูปองมันได้เวยได้กุงวสันนารำวนอกุกเอา มาจากปะเตียงามได้เวยโจรบ้านวรือตีอายาตรโยน โยนหายโจรบ้านวัด เต โจรเอง วานอชิเอง โยนโยนเวย ชาเอ เจียเองมันไอเวยเกรงมันไอนอโลกีอาญาโจรบาน เรือเตมันไอเวยเคนียกมาดว่าสามสับอาญาตรโยน โยนนายเคนียกมาดว่าสามสับ ถ้าเบอร์มันไอเยอะ วานอมินเจอ ตรโยนเว ทาเอ เอ มินเจอ มาได้จองนโม เรือบวัน อัน สามสับมาได้เวยเรือบดำ อายาตรโยนโยนหายเรือบดำว่าไป ดอง มาได้กลมเบอ เงยแบมุงกันตองตรโยนโยนเวย ชาเอเอ ชาเอ เอ กันตองมันอมเบกนองว่ากันอาเตยวานอกันเตียลนอ ปูขเนยมันไอเวยเรียบตะตุลตึงเอา พองอายาตรโยน โยนหายเรียบตะตุลตึงเขา พอง ชาชา วัดรถนาขมาดเงย ว่านอดอลเฮยตระโยนโยนเอ้ย ฮาเอฮาเอ ย ดอลเฮยละเนตรดขมาดว่าหนึ่งอาสมว่านอสมโกน กระหม่อมมันนายเวยโมโจยว่าเรื่มมาตรดอายาตระโยน โยนนายโมโจยว่าเรื่มมาตรด ว่าแพ้เจ็ดเงย ว่านอกระเดาหัง ตระโยนโยนเวย ฮาเอ ยกระเดาหังเนียงเวยแค่ปรังเวียกระเดาใด อายากระเดาเจิง เนียงไสไสเวยเนียงอ้อยน้องบองโพ อายาตระโยนโยนหายเนียงอ้อยน้องบองโพ ทะ ทะ บะบอง อ้อยเยง ว่าเนียงอบก็ อัตรโยนโยนเวย ทาเอิง ฮาเอฮาเอิง เอย เนียงเวยไส อาโยวานอเนียงอ้อย บองโปเนียงเบยคลายกลุ่มเวียคำอาจังแกงอายาตระโยนโยนอายคลายกลุ่มคำมาจังแกง ฮัลโหล กบาทนาสม เอ้ย วานอ วัตรโยนโยนเวย ฮาเอฮาเอ ย อรกุลแม่เอาบองปูนละเรือคเนียละแนงตรดขมาด หนึ่งเลียมนายเวยเวียเลียเวียดอลเฮ้ยอายาตระโยน โยนเฮ้ยเวียเลียเวียดอลเฮ้ ขมาดนาเลีย ว่านอแต่เบือน อัตรโยนโยนเวย ชาเออเอ ฮาเออ เอ มันเลียแต่เบือนนายเวยแคลงมาได้นอกเกิดอาสอบ ว่านอลืมเรียม ได้ดอมนายเวยสมกรุมว่าเรือคณีอายาตรโยนโยนหายสมกรุมว่าเรือคณี ขอบคุณมากนะครับ
พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลวงนะคะ แล้วก็ผู้นำ ทุกหมู่นะคะ แล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนบ้านอำเภอกงนะคะ ผู้ร่วมขบวนทุกท่าน ทั้งหมด สำหรับขบวนสุดท้ายนะคะ เป็นขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ผู้ร่วมเดินขบวนได้แก่ผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลวงทั้ง 14 หมู่บ้านด้วยกันนะคะ โดยสื่อถึงวิถีของชาวตำบลบ้านพลวงค่ะ วิถีชีวิตที่มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมรักป่าและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ จนกระทั่งได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะคะ โดยในปีพุทธศักราช 2561 นะคะ เราได้รับรางวัลประเภทชุมชนนะคะ และของตำบลเราเองค่ะ โดยผู้ร่วมขบวนทั้งหมดเป็นชาวตำบลบ้านพลวงทั้งสิ้น จำนวน 200 ท่านด้วยกันนะคะ สำหรับบ้านพลวง จบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ปรบมือดังๆขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลวงคุณครูราชนกและลูกศิษย์โรงเรียนบ้านพลวงพรหมบำรุงราษฎร์สุดยอดจริงๆครับในประเภทกผ่านไปถึงขบวนที่3 กำลังจะเข้าสู่ขบวนที่4กำลัง
ใช่ครับ